โอเค วันนี้มันจะครบเดือนที่ผ่าตัดเปลี่ยนหมอนรองกระดูกคอไปพอดีลองเปิดแอปของโรงพยาบาลนะคะที่คุณพยาบาลเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเข้าไปในแอปนี้แล้วก็คือเราก็จะเห็นหมดเลยประวัติการรักษาเราเป็นยังไงสุขภาพเราเป็นยังไง ตกใจมากเลยอ่ะเพราะว่ามันมีข้อมูลตั้งแต่ day one ที่เราเข้าไปอ่ะเหมือนเป็นข้อมูลส่วนตัวเราทั้งหมดอ่ะ แล้วอย่างนี้มัน คือจำไม่ได้ว่ามันมีการเซ็น NDA ไว้หรือเปล่าอ่ะแล้วอย่างนี้เราจะได้รับความคุ้มครองไหมอะคะ
คุ้มครองเรื่องอะไร
ข้อมูล ข้อมูลส่วนตัวของแม่อะ คืออย่างเคยได้ยิน บางบริษัทอ่ะเขาเอาข้อมูลลูกค้าไปขายให้กับพวก บัตรเครดิต เพื่อให้โทรมาชวนทำบัตรเครดิตบ้าง ทำประกันชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สมัยก่อนทำได้ เพราะว่าไม่มี กฎหมาย ที่เป็นเฉพาะเรื่องในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นอกจากนั้นก็พิสูจน์ยากอีก ที่ว่าทำได้เพราะว่าเขาทำกันไปแล้ว ไม่ได้หมายความว่าอนุญาตให้ทำได้ กฎหมายก็ไม่ได้อนุญาตนะเพียงแต่ว่าคนทำ ก็ถือว่าเขาครอบครองข้อมูลลูกค้าอยู่ แล้วก็ไม่มีกฎหมายเฉพาะ มาจัดการเรื่องนี้ วันนี้ ไทยเรามีกฎหมายเรื่องนี้แล้วล่ะ แล้วก็ กฎหมายนี้ก็มุ่งคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเลย ถ้าจำได้เวลาเราไปหาหมอเนี่ย ถึงเวลาตอนที่จ่ายเงินเนี่ยโรงพยาบาลก็จะให้เราเซ็นเพิ่ม
ฮะ
ให้เซ็นเพิ่ม ไม่ใช่ non disclosure agreement ไม่ใช่ NDA เซ็นเพิ่มคือ เซ็นยินยอมที่จะให้โรงพยาบาล นำข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งรวมถึงข้อมูลสุขภาพ ซึ่งเป็นข้อมูลที่มันอ่อนไหวนะ กฎหมายไทยอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า PDPA ย่อมาจาก Personal Data Protection Act Act คือกฎหมาย
อ่ะคือพรบพระราชบัญญัติ
Act คือพรบ ACT พรบ
อืม
เป็นกฎหมายแล้วคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลของเรา ที่เป็นส่วนบุคคลก็คือข้อมูลที่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเราคือใคร เช่น ลายพิมพ์นิ้วมือ ลายก้นหอย ลายมัดหวาย เช่นใบหน้า ที่สามารถมีซอฟต์แวร์ที่มันจดจำใบหน้าได้ ชิมช็อปใช้อะไรทั้งหลายที่ต้องถ่ายรูปใบหน้าเพื่อที่จะให้มันตรงกับบัตรประชาชนอันนี้แหละก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
ซึ่งอนาคตรัฐบาลก็จะทำเรื่อง Big Data แต่พอตอบคำถามแม่คือว่า ข้อมูลที่เราให้กับโรงพยาบาลไปตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตเนี่ย มันเป็นข้อมูลเชิงสุขภาพซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่ อ่อนไหวคือ sensitive data
ใช
ต้องได้รับความคุ้มครองแต่ต้องไม่ลืมว่าเราไปหาโรงพยาบาลเพื่ออะไร
่
เพื่อรับการรักษาทางการแพทย์มันเป็นสัญญาบริการทางการแพทย์คือเป็น medical service มันก็มี ความคุ้มครอง ในเฉพาะกรอบตรงนั้นนั่นคือหมายความว่าเราเองเนี่ยได้ยินยอมโดยปริยายแล้วให้กับโรงพยาบาลเพื่อใช้ข้อมูลของเราในการรักษาพยาบาลแต่ทำไมเราต้องเซ็น consent ยินยอมเพิ่ม เพื่อให้โรงพยาบาลเอาข้อมูลเราส่งไปบริษัทประกัน เพราะอันนั้นมันไม่ใช่เพื่อการรักษาพยาบาล มันไม่ใช่ medical service มันเป็นการชำระหนี้
อือฮึ
มันเป็นเรื่องของ debt settlement มันเป็นการชำระหนี้มันไม่ใช่รักษาพยาบาลดังนั้นความยินยอมที่เราให้ไปภายใต้สัญญารักษาทางการแพทย์นั่นน่ะบริการทางการแพทย์
อือฮึ
มันก็จะอยู่แค่กรอบนั้น
อืม
แต่นี่เขาจะเอาข้อมูลเราไปใช้นอกกรอบซึ่งต้องขอ consent หรือความยินยอมเพิ่มสำหรับ การนำข้อมูลเราไปเพื่อให้กับบริษัทประกันชำระหนี้ นี่คือเหตุผลที่มาว่าทำไม ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยตอนนี้ใครๆก็ ตกใจกันทั่วไปหมดเลยทั้งในตลาดหลักทรัพย์นอกตลาดหลักทรัพย์ บริษัทประกันธนาคาร แม้แต่ร้านอาหาร แม้แต่โรงแรมนี่เขากังวลมาตั้งนานแล้ว